สวัสดีค่ะ หัวใจเจี๊ยบ อู้ฟู่ มั่งคั่ง รู้สึกดีมาก แล้วคุณล่ะคะ คุณสร้างโลกภายในของคุณให้อู้ฟู่มั่งคั่งหรือยัง โดยทฤษฎีของกฎแห่งแรงดึงดูดนะคะ ถ้าภายในของเราล้นด้วยความสุข ด้วยความมั่งมี อัตโนมัติที่พลังจักรวาลจะมีแรงดึงดูด ทำให้โลกภายนอกมันเกิดตามจินตนาการที่เราจินตนาการไว้ ง่ายมากค่ะ แค่ทำใจให้มั่งมีข้างใน อู้ฟู่ข้างใน แล้วคุณจะเป็นคนรวยมั่งคั่ง ที่ใครก็หยุดคุณไม่อยู่ค่ะ เขาจะสร้างทิวทัศน์ สร้างสิ่งแวดล้อม ให้สิ่งที่คุณกำลังมองหา สิ่งที่คุณกำลังรู้สึก เกิดขึ้นได้จริงๆค่ะ ขอให้คุณเชื่อให้มากพอนะคะ แล้วรู้สึก เอิบอิ่มข้างในให้สุดๆ action ให้สุดๆ เหมือนเจี๊ยบนะ เจี๊ยบก็สร้างจินตนาการอู้ฟู่ เจี๊ยบมีความสุขในสิ่งที่เจี๊ยบทำ หัวใจของเจี๊ยบเป็นเรดาร์บอกว่างานที่เจี๊ยบทำอยู่ คือถูกแล้ว สิ่งที่จักรวาลจัดไว้ เจี๊ยบก็ทำให้ดีที่สุด action ให้มากที่สุด ไม่ใช่ว่าเราสร้างภาพแต่เราไม่ลงมือทำนะคะ ลงมือทำค่ะ พยายามทำให้มันเหมือนกับภาพที่เราสร้างไว้ อาจจะไม่เก่งซะทีเดียว แต่มันจะมีเส้นทางนำเราไปถึงเส้นชัยนั้นค่ะ แล้วเราจะเป็นคนมั่งมีนะคะ สังคมเราจะได้น่าอยู่มากขึ้น ขอบคุณค่ะ